สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนก็มาเที่ยววัดป่าเป้านะครับ วัด พม่าประจำเมืองเชียงใหม่เนาะ ถ้าไงก็ มากดไลค์กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับปากเข้าไปด้านในกัน อยู่ติดคูเมืองนี้เนาะเห็นไหม นี่ทางเข้านะครับป่าเข้าไปข้างในกัน ด้านขวาก็จะมีถวาย ร้านสังฆทานนะครับ เป็นของมูลนิธิส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม พม่า ลืมถ่าย เนาะ นี่ร้านขายของ ก็จะมีโรงเรียนอยู่ด้านในนะครับ เนาะ เรียนด้านใน ด้านขวา เดินตามเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โรงเรียนกศนเนาะ อันนี้เข้ามาข้างในแล้วนะครับ ก็จะเจอ ถวายอัฐิทั้งหลายเนาะ แล้วก็มีองค์พระเจดีย์ อ้าว เข้าทางผิดหรือเปล่า นี่นะครับ นี่ เขาก็จะปล่อยให้มันเก่าๆแบบนี้เลยเนาะ นี่เสาอะไรไม่รู้ เสาอะไรไม่รู้ เนาะ เสาอะไรไม่รู้ แล้วก็มีเสาใหม่ อันนี้นะครับ มีสีทอง เห็นไหม วัดป่าเป้านะครับ ป่าเป้า วัดป่าเป้า วัดพม่า นี่ แอดป่าเป้าเนาะ แอดป่าเป้านะครับ อ่ะ ประตูล็อก นะครับ ว่าจะเข้าด้านหลังไม่ได้เข้าละ เอาละครับเนาะ เดินวนดีกว่า เขาคงกันไม่ให้ เด็กนักเรียนเข้าอะไรเข้าด้วยมั้งครับ เนาะ นั่นก็เป็นมุมด้านหลังนะครับ อ๋อ เปิดให้เข้าแค่ประตูเดียวนะครับเนาะ วัดป่าเป้านะครับ วัดป่าเป้า นี่นะครับ เดินเข้ารอบๆก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูข้างในนะครับ มันเดินเข้ามาละ
มันจึงจะมีสาเหตุของคำว่ากำกวมก็คือ มันไม่ได้เฉพาะเจาะจง มันไม่ได้บอกว่าจะไปขายของก็ไปขายของ จะไปทำนู่นไปนี่ไปนั่น ที่บอกนะคะที่ลงลึก ถ้าโครงการแบบนี้
นะครับ ก็เป็นบัวมีอะไรด้วยเนาะ
ต่อไป เรา
นี่นะครับองค์พระเจดีย์
อันที่สอง
นะครับ องค์พระเจดีย์นะครับ ก็เก่าไม่ต้องทำสีใหม่อะไร ให้เป็นมนต์ขลังไปมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ
เขาบอกว่าในการเขียนหลักการและเหตุผลนะคะ มันจะต้องแสดงออกถึง
ห้ามขึ้นเขาล็อกประตูหมดเนาะ
เหตุผลนะคะ แสดงให้เห็นถึงเหตุผลหรือว่าที่มาความจำเป็นนะคะ
นี่นะครับ
หรือเหตุผลของความจำเป็นที่เราจะทำ
นี่นะครับองค์เจดีย์เนาะ
หรือเป็นเหตุผลที่สนับสนุนนะคะที่ชัดเจน
สวยๆบันไดเป็นพญาสิงห์นะครับ
ยกตัวอย่างเช่น
เนาะ นี่
เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะทำโครงการ
เห็นไหม ไม่ใช่พญานาคนะครับ ไม่ใช่พญานาคเหมือนกับ
เก็บขยะ
ล้านนาเนาะ
สร้างรายได้
ส่วนมากจะเป็นสิงห์นะครับ
ใช่ไหมคะ
สิงห์ทั้งนั้นเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของหลักการและเหตุผลเราจะต้องเชื่อมโยงให้ได้ว่า
นี่นะครับ
ทำไม เราถึงเก็บขยะ ข้อดีของการเก็บขยะ
เก่าๆเลย เก่าๆเลย
มันคืออะไร ตัวอย่างเช่น
นะครับเก่าๆเลยนะครับ
ปัจจุบัน
เก่าๆ
กสน.ตำบลศรีภูมิ มีขยะที่เป็น
เห็นไหม นี่ก็เป็นอีกด้านหนึ่ง
อยู่
จะเหมือนกันทุกด้านนะครับ
เป็นจำนวนมาก
แต่ปอนไม่เห็นพระที่อยู่ด้านในเนาะ
นำไปใช้ประโยชน์
ว่าแต่ด้านนี้ มีองค์พระตรงนี้นะครับที่เป็นวันเสาร์
ดังนั้น ถ้า
เห็นไหม
มีโครงการที่ว่า
นะครับ ป่าเดินรอบๆพระ เจดีย์การองค์เจดีย์นะครับ ตรงนี้ก็น่าเป็น สถูปนะครับของเจ้าพม่าน่าจะใช่หรือค่ายใหญ่ของพม่าเนาะ เพราะไม่งั้น จะไม่สามารถอยู่ข้างในได้ น่าจะนะครับนี่
เตรียมการและแผน
สวยไหมสวยไหม เหมือนเราไปพม่าเลย
เหตุผลที่เราจะทำโครงการนี้เรา
เนี่ยเห็นไหมว่าซุ้มวัดจะพังแหล่ไม่พังแหล่เขาก็ไม่ได้ปรับปรุงนะครับเขาต้องการให้เป็นแบบนี้เนาะเดิมๆ
เราซื้อ
นะครับ
ขยะมันอาจจะมีเยอะ สอง คนเก็บ สามไม่มีระบบบริหารจัดการที่ดี เราจะต้องเชื่อมโยงแล้วก็ต้องบอกด้วยว่าขยะเหล่านั้น
แล้วก็วนมาดู พระอยู่ข้างหน้าสุดหันหน้าทิศตะวันตก
ใช้ใหม่หรือ นำ
ห้ามขึ้นหมดเลยเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้
ได้ในภาคการอื่นๆได้ด้วยนะคะ อันนี้เราต้องดำเนินการเพราะฉะนั้น ในข้อที่2จะเป็นเรื่องของ
เดินเข้ามาดูข้างในตรงนี้กัน
ตายและ
นี่นะครับ เราจะเข้ามาข้างในตรงนี้กันเนาะปรับกล้อง มันจะได้ชัดขึ้น เป็นสถาปัตยกรรมนะครับดูสวยไหม นี่นะครับ นะครับก็เป็นองค์พระ สถาปัตยกรรมก็เป็นแบบพม่าเลยนะครับ องค์นี้น่ากลัว นี่นะครับ ไปออกไปข้างนอกกัน ไปเราออกมาด้านนอกกันนะครับ เห็นไหมก็จะเป็นประตูไม้เก่าๆ ตรงนี้เก่ามากเลยนะครับขอบอก คือเขาไม่ได้บูรณะอะไรไหม <laughs> ทั้งหลายแหล่เนาะ ตรงนี้ห้ามเข้านะครับ รู้สึกว่าจะใส่กรงเหล็กขังไปเลยเนาะ ปอนให้ดู นะครับ ใช่แล้ว เขาไม่ให้เข้านะครับ ต้นไม้ต้นเมยอะไรกองพะเนินหมด น่าจะเป็นตึกเก่าของเจ้าอะครับ เนี่ย เป็นที่อยู่วังของเจ้ามากกว่าเนาะ โอเค สำหรับทริปเที่ยววัดป่าเป้านะครับ ปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไงใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็มาเที่ยววัดป่าเป้าได้นะครับ ถ้าไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ปอนด้วยนะครับ สวัสดีครับ